สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ สามกับหก เก้ากับสอง สามศูนย์ สามสอง สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หก หกหก หกเก้า สามหกศูนย์ สามหกเก้า เก้าสองหก สามเก้าสอง อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อนี่ สามหกหกสาม เก้าสองสองเก้า สามสองสองสาม หกสองสองหก เนาะ ซื้อไขว้เอา ต่อไปเยอรมนี แปดกับหนึ่ง เก้ากับสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า แปดหนึ่งห้า ห้าแปดสอง เก้าสองหก สองแปดเจ็ด จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าสองสองเก้า หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปรัสเซีย สามก็หก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกหก หกเจ็ด หกเก้า สามหกเก้า สี่สามเจ็ด สามหกเจ็ด สี่สามหก จับคู่ก็สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ